สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ อี พี นี้ก็เป็นตอนที่ สอง ครับของหนังสือ The Five Love Language หรือว่าภาษาไทยชื่อว่า ห้า ภาษารัก เล่มนี้ครับเขียนโดยคุณแกรี่แชปแมน ก็หนังสือนะครับเนื้อหาก็จะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของ คู่รักนะฮะที่ จริงๆแล้วเนี่ยมีถึง ห้า ภาษารักที่แตกต่างกันเลยทีเดียว คุณผู้ฟังท่านไหนที่ยังไม่ได้ฟังตอนที่หนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่าเดี๋ยวต้อง ขอให้ไปฟังตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันต่อเนื่องกัน อ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ ภาษารักที่สามเลยนะครับ ภาษารักที่สามเป็นเรื่องของการให้ของขวัญครับ คนที่มีภาษารักแบบนี้ครับ ของขวัญจะเป็นเหมือนกับ เครื่องหมายแทนความรู้สึกรักแล้วก็ความคิดถึง เป็นการแสดงความรักในรูปแบบหนึ่ง สำหรับบางคนเนี่ยเครื่องหมายแห่งความรัก ที่สามารถที่จะมองเห็นได้แล้วก็มีความสัมพันธ์สำคัญมากครับ ก็คือเรื่องของการให้ของขวัญนะครับ นั่นทำให้แต่ละคนเนี่ยมี ทัศนคติกับ แหวนแต่งงานเนี่ยแตกต่างกัน บางคนเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยถอดแหวนแต่งงานเลย ในขณะที่บางคน แม้จะแต่งงานมานานแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่เคยใส่แหวนแต่งงานเลย ซึ่งนั่นครับก็เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีภาษารักภาษารักที่แตกต่างกัน ทีนี้ของขวัญเนี่ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลาย บางชิ้นเนี่ยก็แพง บางชิ้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลยด้วยซ้ำ สำหรับคนที่เอ่อเป็นคนประหยัดนะครับ แล้วก็มีแนวคิดที่ว่า แค่ของของตัวเองเนี่ย ตัวเองยังไม่ได้ซื้อของให้ตัวเองเลยนะฮะคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกตัวครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็กำลังซื้อของอย่างหนึ่งให้กับตัวเองเหมือนกัน ก็คือคุณเนี่ย กำลังซื้อความมั่นใจแล้วก็ความมั่นคงผ่านการออมเงินแล้วก็การลงทุน ทีนี้คนแบบนี้ครับเขาก็จะคิดว่าการซื้อของขวัญให้คู่เนี่ยมันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันเปรียบเสมือนเป็นการลงทุนแต่เป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ ฉะนั้น อย่าไปเสียดายเงินครับ เพราะว่าคนอย่างคุณที่ชอบการออมเงินเนี่ย จนแล้วจนรอดเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสะสมเงินได้เสมอนะฮะก็เขาต้องการจะสื่อถึงว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญกว่าเงินนะฮะ ทีนี้ครับยกตัวอย่างครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่สามีเนี่ย ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยแทบจะไม่เคยให้ของขวัญดอกไม้หรือว่าการ์ดอะไรกับภรรยาเลยนะฮะ ตั้งแต่แต่งงานเนี่ย ดอกไม้ก็ไม่เคยซื้อให้นะครับทีเนี้ย วันหนึ่งครับ ภรรยาเนี่ยก็มา ปรึกษากับดอกเตอร์แกรี่แชปแมนเนี่ยแหละนะครับเขาก็เลย แนะนำให้สามีเนี่ยลองเปลี่ยนตัวเองดูนะครับก็คือวันแรกเนี่ย ก็คือแค่สามีเนี่ยซื้อดอกไม้ให้กับภรรยานะฮะวันที่สองเนี่ย สามีเนี่ยก็แวะซื้อพิซซ่านะครับก่อนจะเข้าบ้านแล้วก็เอามา กินกันที่บ้านครับภรรยาแล้วก็ลูกๆวันที่สามเนี่ย ก็ซื้อการ์ดเขียนการ์ดมาให้นะครับก็ทำประมาณเนี้ยครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะโอ้ภรรยาเนี่ยแบบ ดีใจมากเลยเรียกได้ว่าดีใจจนร้องไห้เลยทีเดียว ประเด็นมันอยู่ที่ว่าของขวัญเนี่ยครับมันไม่จำเป็นต้องแบบซื้อของแพงมากๆสำหรับบางคนแล้วเนี่ย คุณค่าของของขวัญเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับราคาเลยนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ของขวัญมันมีค่าเนี่ยมันคือความรักต่างหากนะฮะก็คือสรุป ของภาษารัก ที่สามเนี่ยครับก็คือการให้ของขวัญเนี่ยเป็น ของขวัญสำหรับคนบางคนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสื่อแทนความรักนะครับทีนี้ พอสามีภรรยาบางคู่เนี่ยคือไม่ได้มีการให้ของกันเลยเนี่ยแต่ว่า ตัวของผู้รับเนี่ยเขามีภาษารักที่เป็นเรื่องของการให้ของขวัญเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ย ขาดความรักนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้อง เหมือนเดิมครับเหมือนกับสองภาษารักก่อนหน้าเนี่ยก็คือต้องสังเกตนะฮะ ต้องตั้งใจสังเกตถึงจะรู้นะครับ ภาษารักที่สี่ครับคือการ ทำบางสิ่งบางอย่างให้นะฮะอันนี้เนี่ยมันหมายถึงการที่ ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณเนี่ยรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากจะให้คุณทำนะครับแล้วพอทำให้ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนแบบตอบโจทย์เหมือนคลิกนะฮะ ยกตัวอย่างครับเช่น ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารให้การล้างจานการช่วยล้างรถการกวาดใบไม้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งการทำความสะอาดห้อง ครับก็เป็นการทำบางสิ่งบางอย่างให้ คือเป็นการแสดงความรักนั่นเอง ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ มาร์คกับแมรี่ครับ คู่รักที่แบบมีปัญหาแล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมมาปรึกษาดอกเตอร์แกรี่แชปแมนเนี่ยครับ แมรี่เนี่ยมักจะบ่นมาร์คประจำเลยในเรื่องของการที่แบบ ออกไปล่าสัตว์แล้วก็ตกปลารวมถึงการที่พอเวลาไปโบสถ์ในวันอาทิตย์แล้วเนี่ยเหมือนไปแบบไม่เต็มใจ ส่วนมาร์คเนี่ย ก็บ่นเหมือนกันนะครับ บ่นว่าเวลาที่แมรี่ออกไปข้างนอกบ้านเนี่ย แบบ ทุกครั้งเลยที่แมรี่ออกไปนอกบ้านเนี่ยเขาก็จะบ่น เขาเนี่ยอยากให้แมรี่เนี่ยอยู่บ้านแล้วก็ทำแต่งานบ้านนะครับคือมาร์คเนี่ยอยากให้บ้านสะอาดแล้วก็อยากให้แมรี่เนี่ยทำอาหารให้เขากินก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับมาถึงบ้าน นะครับ คู่รักคู่เนี่ยครับเขาก็เล่ากันว่า แมรี่เนี่ยก็เล่าว่าเอ๊ะก่อนแต่งงานเนี่ยมาร์คเนี่ยเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือแมรี่ทุกอย่างเลย แต่ว่าพอหลังแต่งงานแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับไม่ทำ ทีเนี้ยครับ พอ ผู้เขียนนะครับดอกเตอร์แกรี่แชปแมนเนี่ยเขาคุยกับมาร์คเนี่ย มาร์คเขาก็เล่าว่าเออมันอาจจะเป็นความเคยชินก็ได้ ครอบครัวที่เขาโตมาเนี่ยคุณพ่อของมาร์คเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ดูแลงานบ้านทั้งหมด แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็น่าจะอารมณ์เหมือนแบบไม่เคยออกไปไหนเลยนะครับทำงานบ้านเป็นแม่บ้านเต็มตัวเรียบร้อย นะฮะทำแบบบ้านสะอาดเนียบแล้วก็ทำอาหารไว้พร้อมพอ คุณพ่อของมาร์คกลับมาปุ๊บก็ทานอาหารกันนะครับ ซึ่งมาร์คเนี่ยไม่เคยเห็นพ่อช่วยแม่เนี่ยทำงานบ้านเลยนะฮะ ดังนั้นก็เลยไม่แปลกครับที่ แมรี่เนี่ยจะคิดว่าตัวมาร์คเนี่ยเปลี่ยนไปหลังจากแต่งงาน เพราะว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจริงๆ คือเหมือนมันตอนจีบกันนะก็ยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เป็นภรรยาก็อ่ะก็ช่วยช่วยช่วย แต่ทีนี้พอ เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยมาร์คเนี่ยเขาก็คิดถึงครอบครัวในฝันของเขาครอบครัวเขาเองนั่นเองนะฮะก็เลยแบบ เขาก็เลยเลิกช่วยนะครับ ทีนี้ครับก็พอคุยกันปุ๊บพอเรารู้จุดแล้วเนี่ยว่าเป็น ภาษารักไม่เหมือนกันปุ๊บเนี่ยเขาก็แก้ไขครับแก้ไขโดยการช่วยเหลือกันมาร์คเนี่ย ก็มาช่วย แมรี่นะฮะ พอ ทั้งคู่รู้แล้วล่ะ ว่าการกระทำต่างๆของแต่ละคนเนี่ยมันมีค่าสำหรับคู่ของตัวเองเนี่ย ก็ทำให้มีกำลังใจครับอยากจะทำอยากจะช่วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นภาษารักที่สี่ครับการช่วยทำอะไรบางอย่าง ภาษารักที่ห้าครับเรื่องของการ สัมผัสกันทางกายนะฮะอันนี้ดรแกรี่แชปแมนพูดถึงเด็กทารกครับที่ได้รับการอุ้มการกอดการจูบเนี่ยก็จะ มีอารมณ์ที่ดีกว่าเด็กที่ถูกทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้รับการสัมผัสตัวนานๆ จริงๆแล้วผู้ใหญ่เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ สำหรับคู่รักที่มีภาษารักเป็นการสัมผัสเนี่ย นั่นเป็นเรื่องของการแสดงความรักในแบบของ ของเขานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไปสัมผัสมั่วๆนะครับคุณเนี่ยต้องรู้ด้วยต้องรู้จักสังเกตด้วยว่าคู่ของคุณเนี่ยชอบแบบไหนนะครับ หรือไม่คุณก็ถามไปเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือ ถ้าการสัมผัสเนี่ย มันไม่ใช่ภาษารักของคุณหรือคุณเนี่ยไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่มีมักจะมีการแสดงความรักด้วยการสัมผัสกันเนี่ย คุณครับก็จะไม่รู้ครับคุณก็เลยจะต้องหัดแล้วก็ต้องเรียนรู้นะครับ เช่นแบบการเหมือนจับมือกันนะครับเดิน เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการกอดกันเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการสัมผัสแต่ทีนี้บางทีก็ต้องถูกจังหวะต้องอะไรด้วยนะครับ โอเคทีนี้พอเรารู้จักภาษารักครบทั้งห้าภาษาแล้วเนี่ย บทถัดมาของหนังสือครับเขาพูดถึงเรื่องของการค้นหา ภาษารักของคุณแล้วก็คู่ของคุณครับ ดอกเตอร์แกรี่แชปแมนผู้เขียนครับเขาก็ แนะนำครับว่าวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตแต่งงานของคุณครับที่ผ่านมา แล้วคุณลองถามตัวเองดูว่าเราเนี่ยมักจะเรียกร้องขอสิ่งใด จากคู่ของเราเนี่ย มากที่สุดนะฮะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นภาษารักของคุณก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างครับคุณอลิซาเบธนะฮะเธอเนี่ยเล่าว่าเธอเนี่ย ก็มาปรึกษาด็อกเตอร์เนี่ยแหละครับแล้วก็เธอลองมองย้อนกลับไปในชีวิตสิบปี แต่งงานของเธอ ซึ่งมันชัดเจนมากเลยครับว่าเธอเนี่ยร้องขอในเรื่องของเวลาที่มีคุณค่าอยู่บ่อยที่สุด เธอเนี่ยมักจะขอให้สามีเนี่ยไปปิกนิกไปเที่ยวนะครับ ออกไปเดินเล่นอะไรพวกเนี้ย แต่สามีเนี่ยก็ไม่ค่อยจะตอบสนองเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าตัวสามีเนี่ยจะชอบซื้อของขวัญดีๆมาให้นะครับ แต่ว่าตัวอลิซาเบธเนี่ยก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับของขวัญเหล่านั้นเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าภาษารักของเธอเนี่ยมันคือเรื่องของการมีเวลา การแบบใช้เวลาที่มีคุณค่าอยู่ด้วยกันนะฮะ ผู้เขียนครับเขาแนะนำเลย สาม วิธีครับที่จะช่วยค้นหาภาษารักนะครับ วิธีการที่หนึ่งครับก็คือ ลองนึกดูครับว่าอะไรคือสิ่งที่คู่ของคุณเนี่ยทำหรือไม่ได้ทำแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดใจมากที่สุด สิ่งนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นภาษารักของคุณนะฮะวิธีที่สองครับ อะไรที่คุณเนี่ยมักจะร้องขอจากคู่ชีวิตของคุณเนี่ยมากที่สุด สิ่งที่คุณมักจะขอร้องเนี่ยมันก็มักจะเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสัมผัสได้ถึงความรักมากที่สุดก็คือเป็นภาษารักของคุณนั่นเอง วิธีที่สามครับ ตัวคุณเองเนี่ยมักจะแสดงความรักให้กับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยด้วยวิธีการใดมากที่สุดนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นภาษารักของคุณนะครับก็เป็น สามวิธีที่จะช่วยให้คุณเนี่ยค้นหาภาษารักของคุณ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีสองวิธีเท่าๆกันเลยที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดี ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีภาษารักสองภาษาก็ได้ครับ ซึ่งนั่นเนี่ยมันดีกับคู่ของคุณมากเลยนะครับ เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยก็จะมีวิธีที่จะแสดงความรักกับคุณเนี่ยได้ถึงสองช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ครับมาพูดถึงซูซานกับจอห์นดีกว่านะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็มาปรึกษากับผู้เขียนนะครับ ซูซานครับเริ่มเล่าก่อนว่า คือเราเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีปัญหากันเรื่องเงินนะซึ่งเรื่องเงินเป็นประเด็นใหญ่ของหลายๆคู่นะครับ แล้วเราเนี่ยก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะครับ ฟังแล้วแปลกดีไหมครับ เอาเราทะเลาะเราแบบทะเลาะกันเรื่องอะไร ซูซานเล่าต่อครับว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่ได้รับความรักจากจอห์นที่เป็นสามีเลยนะฮะชีวิตของเธอเนี่ยแบบโอ้โหดูแล้วซ้ำซากจำเจมาก เช้าตื่นไปทำงานทั้งคู่ เย็นกลับมากินข้าวด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้คุยกัน จอห์นเนี่ยมักจะกินข้าวไปแล้วก็ดูทีวีไปด้วย พอกินเสร็จเนี่ยก็ลงไปทำนู่นทำนี่ที่ห้องใต้ดิน แล้วพอขึ้นมาเนี่ยก็มานั่งหลับที่หน้าทีวี วันเสาร์เนี่ยก็ไปตีกอล์ฟตั้งแต่ตอนเช้า บ่ายก็มาทำสวน แล้วก็ตอนเย็นไปกินข้าวกับเพื่อน ส่วนวันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์วนเวียนอยู่แบบเนี้ย ซูซานพูดว่าเราเนี่ยดูเหมือนเป็นแค่เพื่อนร่วมห้องที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันเท่านั้นเอง มันช่างดูว่างเปล่าแล้วก็ตายด้าน ซึ่งฉันเนี่ยทนไม่ไหวแล้วล่ะกับชีวิตแบบนี้นะครับ ก็คือซูซานเขาก็บ่นชีวิตตัวเองนะครับ ที่แบบ ดูแบบ ซ้ำซากจำเจเกินไป ทีนี้จอห์นก็เล่าบ้างครับว่า ผมว่าผมเนี่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแบบเต็มที่แล้ว ผมเนี่ยเลิกงาน กลับบ้านถึงบ้านก่อนเธออีกเพื่อที่จะทำมื้อเย็นให้กินในทุกวันเลย แล้วผมก็ดูดฝุ่นในบ้านเพราะเธอเนี่ยหลังไม่ดีผมดูแลสวนเพราะว่าเธอเนี่ยแพ้เกสรดอกไม้ พอผู้เขียนเขาฟังไปสักพักหนึ่งครับเขาก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วซูซานเธอทำอะไรบ้างล่ะเพราะว่าสามีทั้งทำกับข้าวให้ทำสวนให้ นะครับก็ดูก็ดูโอเคนะฮะ ซูซานก็พูดต่อครับว่าใช่ เขาเนี่ยทำทุกอย่างได้ดีแต่ฉันเนี่ยอยากให้ จอห์นเนี่ยสามีเนี่ยมีเวลาที่จะมานั่งคุยกับฉันเรื่องชีวิตของเราไม่ใช่แบบดูยุ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ แน่นอนครับว่าภาษารักของซูซานเนี่ยก็คือ การให้เวลาอย่างมีคุณค่า ส่วนจอห์น จอห์นเนี่ย ใจจริงก็อยากให้ ภรรยาเนี่ยทำอาหารให้นะครับภาษารักของจอห์นเนี่ยก็คือการทำบางสิ่งบางอย่างให้ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุเป็นเหตุผลที่ทำให้จอห์นเนี่ยทำอะไรมากมายต่างๆให้เธอ ก็คือสรุปแล้วก็คือไม่เข้าใจกันนะครับ ทีนี้พอมาปรับก็คือ ภรรยาเนี่ยพอรู้แล้วก็อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าก็ทำอาหารให้สามีนะ ทำมาทำอาหารให้สามีกินบ้างช่วยสามีบ้างในบางเรื่อง พอช่วยปุ๊บเนี่ยสามีก็มีเวลาว่างไม่ต้องยุ่งอยู่ตลอดแล้วก็คือไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วก็แบบ ก็ได้มีเวลามานั่งคุยกันก็ตอบโจทย์นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยของ ภาษารักที่ไม่ตรงกันนะครับสุดท้ายก็จบแบบแฮปปี้นะครับ สรุปหนังสือนะครับเมื่อการแสดงออกในเรื่องของความรักเนี่ย มันตรงกับภาษารักเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ทั้งบรรยากาศแล้วก็ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งพอบรรยากาศในชีวิตคู่ดีขึ้นแล้วเนี่ย เราก็พร้อมที่จะรับมือกับปัญหาด้านอื่นๆในชีวิตได้ดีขึ้นครับ เล่มนี้ครับต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยครับอ่านง่ายนะครับแล้วก็แนะนำเลยให้ไปลอง หามาอ่านกันดูครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินใครพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับว่าแบบเออคนเรามีภาษารักที่แตกต่างกันนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ บางคู่บางคนเนี่ยพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กันนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ดีขึ้นเพราะว่าวิธีการ ไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงใจซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาสื่อมาได้ชัดเจนเลยว่ามันมีภาษารักอยู่ห้าแบบนะครับ โอเคสุดท้ายก่อนจะจบ อี พี นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ